สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องจ้ะมันเท่ากะ อากาศดีนะคะพายหน่อยมาเล่นตกปลากันเนาะค่ะเนาะ
Da ble det jo feil vind igjen, vet du.
มันนี้ปลาหลายหลายจ้ะ ล่มน้อยๆข้างหิมะฟังทางผล ยังมีหน่อยหนึ่งจ้ะ ฟังทางผลจะไปบ้านพักร้อนส้มตีเนาะค่ะเนาะขับรถขึ้นไปอีกจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเฮ็ด บาร์บีคิวกินกับเด็กน้อยอยู่แถวนี้ละจ้ะ บรรยากาศดีมาก ใส่พะไง ใส่พะไงครับ เอยเล่นเรืออยู่ค่ะ มันโดด มาเลยลูก สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็
Det er noe fort i hvert fall.
You have nine over
Ja, men jeg må knytte fast og sånn.
มันฝรั่งลงไปกะ ต้มมาแล้วบางส่วน ไว้มันห่อนซื่อๆจ้ะ
เป็นอะไร
Liten nedi nå. Ja, må du prøve å ro, August.
อะไร
โอ้ย
Litt på fossen. Ja, ja, det
So on that have have fish.
bruker å stå noen der, så.
Go ahead on that fish.
Ja, du kan filme.
Fikk en to meter fra båten.
Go ahead on that fish.
โอ้ดูดู
Just do fish. Just do fish. โอ้ย น้ำมีดคัตตา
Det er ganske stor fisk utpå her, kanskje.
เออ มันรุดมันรุดเทเลโฟนให้มามา มันรุดเทเลโฟนมามากัน
Filmer.
Jeg har vært på hytta med og, og, og har gjort seg litt.
Ja.
Man filmer.
Yeah.
Den satt godt.
Yeah.
Oppa her skal mamma være.
Uh, filma. แล้วก็สเก็ต ชุบ ช่วยด้วย โอ้ fish ตัวใหญ่ มันบัตตะมันดูเห็นแต่บัตตะแล้ว มันดูเห็นแต่บัตตะให้มามาแล้ว คุณบัตตะฮันนู่นบัตตะอยู่นู่นไปมา เดี๋ยว
Så holder du åra sånn som det der, og så reiser jeg opp.
Og det
มองดูพี่น้องวินเตอร์ซบ เข็มทองป่าลายแห้งจะบงดู แต่มันดอกหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ปาด ยกค้อนไปไว้บ้านตีก็น่าจะ เบิ่งดู ข้างในนี่จ้ะ อ้างามคัก นี่ แต่มันดอกบานใหญ่ไหมจ้ะ ดอกซ้ำนิดนึงก็เลยจะบ่เก็บเพิ่นเนาะ แล้วค้อนนี่ก็มีจ้ะ แมนบ่แมนนี่ค่ะนี่ ค้อนนี่ก็มีแต่ค้อนนี่อยากเฒ่าแล้ว นี่จ้ะ ค้อนนี่อยากเฒ่าแล้ว ก็เจอค้อน มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เต็มเลยค่ะ เรามาเจอกันช้าไปด้วยนี่ นี่จ้าอาหารของเฮาค่ะ ย่าง อากาศดีเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องค่ะตอนนี้ ตีกะพักกำลังจะกลับบ้านเนาะ ก็เลยมาแวะเบิ่งป้ายก่อนค่ะ ง่ายละคือกันค่ะพี่น้อง ปอตังจากบ้านเฮาค่ะ เดี๋ยวข้างล่างมันจะมีการหน่อยๆเดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างค่ะ ว่า บ่ได้มาทางนี้ โอ้ทางนี้ทางใหญ่กว่าบ้านตีอีกจ้ะ ป๊าด ยาวถ่วมเอวเลยพี่น้องเอ้ย ยาวท่วมเอวเลย มีคนมาเก็บบ่เนาะ พอดีไปพาเด็กน้อยไปตกปลากันมาจ้ะ ป๊าด แต่ว่างามคักเนาะ ปีนี้มาไม่ทัน ซุมบ้านตียังได้เก็บอยู่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะ บ้านก็บ้านตีแล้ว มันห้อยคนยางมาอยู่ด้วยค่ะ หรือมันห้อยสัตว์ป่า ยางก็บ่รู้จัก ป้าดพี่น้องเอ้ย อุ๊ย แต่ว่าทาง อีกทางหนึ่งที่เห็นมันยังหน่อยอยู่จ้ะแต่ว่าตรงนี้เพิ่น เพิ่นเปิดแล้วเนาะ อือหือ เป็นจังใดล่ะ พาพี่น้องมาชื่นชมซื่อๆเด้อบัดนี้ค่ะ คงจะบ่ได้เก็บให้เบิ่งดอกเนาะ เพราะมันยาวหมดแล้วจ้า นี่ มันยาวหมดแล้ว บ่ได้เก็บให้เบิ่งดอกค่ะพี่น้อง พามาชมเฉยๆ พามาชมเฉยๆจ้ะ อืม เหมือนฮอยคนเก็บอยู่ค่ะ อาจจะมีคนมาเก็บอยู่ คิดว่า ไป กลับบ้านกันแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินละจ้ะท่านี่ เราจะมาเก็บให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยจ้ะ เป็นยาวรับทราบแล้ว อืม เปิดหมดแล้วจ้ะ ทางเพิ่นก็สิคือกันแหละเนาะจ้ะเนาะ บ่ไปดอกจ้ะ กลับบ้าน อุตส่าห์ชะล่าใจจ้ะ เพราะว่าก็สิว่ามันบ่มาก็ว่าสิบ่มาทางนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าปกติแล้วทางนี้มันจะ ยาวทีหลังเนาะ ก็เลยบ่มาทางนี้ แต่ปีนี้อากาศมันเร็วจ้ะ ทุกอย่างมันเร็วมากเลย ผักกูดก็ใหญ่เร็วเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้ก็เอาได้นะคะข้างในนี่ แต่ว่าตีบ่เอาแล้วล่ะ มันเริ่มมันเขียวแล้ว ใหญ่คัก กลับบ้านจ้ะ